เกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มีความเข้มข้นในหลายสนามครับ เนื่องจากมีการแย่งชิงโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันหลายทีมมากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่มีอะไรจะเสีย เพราะตลอดฤดูกาลนี้พวกเขาถือว่าหมดตัวไปแล้วนะครับ แม้ว่าจะได้เข้าชิงยูโรปาลีกกับสเปอร์ก็ยังแพ้ครับ เกมสุดท้ายจึงไม่มีอะไรมากไปกว่าการเล่นให้สมกับความเป็นมืออาชีพเท่านั้นครับ ส่วนแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มเหนือกว่าเยอะก็มั่นใจว่าพวกเขาจะเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้ แม้จะเป็นฝ่ายไปเยือนก็ตาม แต่แทนที่จะชนะกลับเป็นฝ่ายแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสอง ชีวิตของสิงห์พยองพลิกผันนะครับเมื่อเอมิลิโน มาร์ติเนสออกไปทำฟาวล์ราสมุสฮอยลุนที่หลุดเดี่ยวเข้าไปตั้งแต่ระยะ สามสิบ หลา เมื่อวิลล่าต้องเล่นแค่ สิบ คน งานก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับ แต่มันมีช็อตที่ทำให้อูไนเอเมรี่ต้องออกมาโวยอย่างหนักเมื่อมอร์แกนโรเจอร์เข้าแย่งบอลจากบายินเดียที่ยังครองบอลไม่ได้เต็มมือ แล้วก็เอาไปยิงประตู ลูกนี้โทมัสบรามอลผู้ตัดสินไม่ให้ประตูครับ เพราะเขาเห็นว่านายทวารปีศาจแดงคว้าบอลไว้แล้วทั้งสองมือนะครับแต่ภาพ replay ไม่ได้เป็นแบบนั้น มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ วี เอ อาร์ คณะผู้ตัดสินก็มีคำอธิบายนะครับว่าบรามอลได้เป่าฟาวล์ก่อนที่โรเจอร์จะส่งบอลสู่ก้นตะข่าย ดังนั้น วี เอ อาร์ จึงเข้าไปโต้แย้งผู้ตัดสินในจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นอามัด ดิยาโลกับคริสเตียนเอริกเซนก็ยิงคนละประตูให้ปีศาจแดงชนะส่งท้าย แล้วก็ดึงวิลล่าหล่นลงสู่อันดับที่ หก โดยมี หกสิบหก แต้ม เสียโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับนิวคาสเซิลที่แพ้เอเวอร์ตัน แต่สาลิกาดงมีประตูได้เสียที่ดีกว่าครับ วิลล่าไม่ยอมจบเรื่องนี้นะครับ เพราะเขาเตรียมส่งหนังสือตำหนิไปยังพรีเมียร์ลีก แต่ไม่ใช่เรื่องของการตัดสิน เพราะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ งานนี้จึงเป็นเรื่องของการเลือกตัวผู้ตัดสินที่เอาคนที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีกมาทำหน้าที่ในเกมที่มีความหมายแบบนี้ครับเอมิลี่เชื่อว่าหากพวกเขาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ ขณะที่เหลือเวลาอีกแค่ สิบเจ็ด นาที เกมจะไม่จบลงแบบนี้แน่นอน บรามอลได้ทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงตอนนี้เขาก็ผ่านเกมพรีเมียร์ลีกไปแค่ สิบเอ็ด เกม และแชมเปี้ยนชิพอีก สิบสอง เกม เรื่องผู้ตัดสินเป็นปัญหาของพรีเมียร์ลีกมานานแล้วครับ แต่การมี วี เอ อาร์ ก็ยิ่งกลายเป็นภาระ และเพิ่มข้อโต้แย้งมากยิ่งขึ้นแต่ในเกมนี้วิลล่าจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่พวกเขาแพ้ก็เป็นเพราะกองหลังที่ผิดพลาดเองในหลายจังหวะ ขณะที่การตัดสินของผู้ตัดสินยังคงเป็นเรื่องที่ก้ำกึ่ง ส่วนจะถูกหรือผิดก็อยู่ที่ว่าประโยชน์จะตกอยู่กับฝ่ายไหนเท่านั้น